กลับมาพบกันอีกแล้ววันนี้เรากดงบเหลือแค่ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ จาก iHAVECPU และเป็นของใหม่ทั้งหมดประกันเต็มๆ สาม ปี CPU เป็น สิบสอง อยู่แล้ว ไอ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ F สี่ Core แปด Thread นี่คือ CPU ที่เป็นแกนหลักของวันนี้ การ์ดจอจะเป็น Inno ทรี ดี GeForce RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ ตรงนี้ System นี้ผมพูดเลยนะว่ามันเล่นทุกเกมที่ Full เอช ดี ได้ อันนี้ผมบอกก่อนนะ นี่คือ Quality Warzone ที่ Full เอช ดี นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หนึ่งพันแปดสิบ ครับ แล้วปรับทุกอย่างนั้นสุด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 เปิด ดี แอล เอส เอส เป็น Balance เปิด Ray Tracing เป็น Enable ด้วยนะครับ โอ้โห มันก็เล่นได้ปะวะ ถ้ามันอุ้ยเสือมันเล่นได้เลยเฮ้ย แล้วถ้าใครจะ stream นะ ผมมองว่าอัปเกรดเป็น ไอ สาม สอง หนึ่งศูนย์ ดีกว่า แล้วผมบอกเลยว่าถ้าเล่น Warzone ได้นะครับ เกมอื่นมันก็เล่นได้อยู่แล้ว ฉันใดฉันนั้นตรงนี้ FiveM เมืองแฟม Full เอช ดี ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หนึ่งพันแปดสิบ ครับ เอฟ เอ็กซ์ เอ เป็น on ครับ เอ็ม เอส เอ เป็น เอ็กซ์ ทู ครับ ที เอ็กซ์ เอ เป็น off ครับ สามหลอดครึ่งหลอดปกติ Extend Texture Budget ปรับสุดครับ Very High หมดเลย Very High Very High ให้ผมมันไม่มีงบ
หมดตัวแล้วครับ
อะไรนะครับ
หมดตัวแล้วครับหกร้อย
หมดหมดตัวแล้วเหรอครับ
หมดพอดีใช่ครับ
หมดตัวแล้วหมดใจด้วยหรือเปล่าครับอาจต้องไปพาวด้วยครับ ขอโทษทีครับร้อยสามสิบสามเฟรมไอเสือัโห
โอเคคร บ
frame rate นิ่งจัด
อยู่แก๊งไหน
อุ้ย
อยู่เซเว่นเยียครับ
ร้อยสิบกว่าเฟรมร้อยยี่สิบเฟรม นิ่งจัดร้อยยี่สิบเฟรม อันนี้อันนี้ย้อมผมหรือเลือดครับ โทษโทษโทษทีครับ โทษทีครับ Forza Horizon ห้า ครับ Ultra ที่ Full เอช ดี นี่ประมาณ แปดสิบ เฟรม ตรงนี้ อุ้ย ไม่น่าเกลียด เจ็ดสิบ แปดสิบ เฟรมสำหรับ Forza Horizon ห้า ตรงนี้ Marvel Spider-Man นี่ปรับสูงสุดคือ Very High นะครับความละเอียดเป็น Full เอช ดี ครับ เปิด ดี แอล เอส ที่ Balance ตรงนี้เปิด Ray Tracing Reflection เป็น Very High Very High เห็นปะเราจะเห็นตึกอะไรที่มันสะท้อนกลับ หรือว่าเปิด Reflection นั่นเอง หรือว่าเปิด Ray Tracing นั่นแหละนะครับ นี่คือสิ่งที่ สามพัน ซีรีส์มีประมาณนี้ frame rate อาจจะไม่ได้สูงเวอร์วัง แต่ก็ไม่ได้ต่ำกว่า หกสิบ เท่าไหร่ ถูกต้องไหมครับ Cyberpunk ครับ สองศูนย์เจ็ดเจ็ด Distant Shadow Resolution ที่เป็น High ที่เหลือจะเป็น Medium Medium อุ้ย เปิด Ray อีก ดี แอล เอส เป็น Balance ที่ Full เอช ดี นะครับ เก้าสิบห้า เก้าสิบ เฟรม แปดสิบหก เฟรม เก้าสิบ อุ้ย มันเล่นได้แล้ว เห็นไหมฮะ ถ้าคุณอยากได้เฟรมเยอะกว่านี้ในเกม Cyberpunk เนี่ย คุณอัพ CPU ได้เว้ย แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายถูกไหมฮะ Red Dead Redemption สอง ครับ ที่ Full เอช ดี ปรับภาพเป็น High หมดเลย เปิด ดี แอล เอส เป็น Balance Full เอช ดี ปรับ High หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เฟรมตรงนี้ไม่น่าเกลียด และเป็นเกมที่กินสเปคอย่าง Red Dead Redemption สอง ด้วย frame rate นอนมาประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ บวกแล้วเนี่ย อีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจและกินสเปคก็คือ Assassin's Creed Valhalla Full เอช ดี ครับ อันนี้เป็น High นะ สุดนะ อันนี้ไม่ถึง Ultra High นะเดี๋ยวเป็น Very High Very High Very High ก็เกือบสุดนะ เปิด เอฟ เอส อาร์ ที่ Balance ครับ เท่าไหร่อะ Assassin's Creed Valhalla ประมาณ แปดสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบหก เฟรม เจ็ดสิบเจ็ด เฟรม เนี่ย เล่นได้ frame rate เก้าสิบ บวกบวกครับ เห็นไหม ก็ประมาณนี้ แปดสิบ เก้าสิบ เฟรมนะครับ เล่นได้ครับ ต่อไปครับ Valorant ครับ Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หนึ่งพันแปดสิบ ปรับสุดครับ โอ้ ก็โอโอ้ก็โอเคนะ เฉียดเฉียดใกล้ๆ สามร้อย ก็ถือว่าโอเค โอ สามร้อย กว่าก็ถือว่าโอเค สามร้อยสิบ เฟรมนะครับ สองร้อยหกสิบ เฟรม ก็ไม่แย่นะ God of War เป็นไงฮะ กราฟิกตัวนี้ไปปรับแค่ High นะ การปรับภาพจะเป็น Full เอช ดี ครับ ดี แอล เอส เอส เป็น Balance นะนี่คือ God of War ปรับ High ครับ God of War ปรับทุกอย่างโอ้ที่จริงแล้วภาพมันเฟรมขนาดนี้นะ เปิดเปิด Ultra ก็น่าจะได้หรือเปล่าครับมาผมปรับเป็น Ultra นะ แต่ถ้าเอาชัวร์ก็ปรับ High แต่ว่านี่ผมปรับ Ultra ไปให้ก่อนละกันนะครับ frame rate หล่นไปถึง ห้าสิบห้า ก็มีนะครับ โอเค แต่ถ้าเอาชัวร์เนี่ยเห็นไหมก็ หกสิบแปด เฟรม เจ็ดสิบ เฟรม แต่ก็มีบางช่วงมันหล่นไง แต่ถ้ารับได้ก็โอเคนะแต่ผมมองว่ามันก็ยังโอเคอยู่ก็เกิน หกสิบ นะ ใส่สุดให้ละ ใส่เต็มที่ให้ละนะครับ ดังนั้นเนี่ย CPU เป็น สิบสอง อยู่แล้ว นี่คือ ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ สี่ Core แปด Thread Turbo สี่จุดสาม Cache สิบเจ็ด Meg Motherboard ASUS Prime เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม เค ดี ดี อาร์ โฟร์ จาก ASUS ตัวนี้ตัว Prime นั่นเอง RAM จะเป็น สิบหก กิกฮะ Dual Channel Bus สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ จาก Corsair ตัว Vengeance แอล พี เอ็กซ์ การ์ดจอจะเป็น Inno ทรี ดี GeForce RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ ตรงนี้ ประกัน สาม ปีเต็มไม่มีมือ สอง แต่อย่างใด Ampere Architecture Ray Tracing ดี แอล เอส เอส ให้ แรมมา แปด กิก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิต จี ดี ดี อาร์ หก ครับ Power Supply Aerocool United Power หกร้อย วัตต์ แปดสิบ plus ครับ Storage ครับ สองร้อยห้าสิบหก กิกจาก Hikvision อี สามพัน ตัวนี้ Read สามพันห้าร้อย เมก Case Dark Flat ดี เค สามห้าสอง ข้างใน zoom in เข้ามาฮะ นี่เป็น ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ อยู่แล้ว เมนบอร์ดเป็น เอช หกหนึ่งศูนย์ RAM สิบหก กิก bus สามพันสองร้อย จาก Corsair การ์ดจอ RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ ครับ จาก Inno ทรี ดี Power Supply หกร้อย วัตต์ แปดสิบ plus หลบอยู่ข้างในตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดู CPU Z กัน เป็น เจ็ดสิบสอง ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ ตัวนี้ Turbo สูงสุด สี่จุดสาม สี่ Core แปด Thread Cache สิบเจ็ด Meg เมนบอร์ดเป็น ASUS Prime เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม เค ดี ดี อาร์ โฟร์ Memory สิบหก กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ Bus สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ Dual Channel ตรงนี้ RAM จาก Corsair ชิป Micron นะครับ เป็น Corsair Vengeance แอล พี เอ็กซ์ กราฟิกการ์ดเป็น NVIDIA GeForce RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ เทคโนโลยี แปด นาโนเมตร จี เอ หนึ่งศูนย์หก RAM แปด กิก จี ดี อาร์ หก ชิป Hynix หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิต ตรงนี้ ฝากเครื่องนี้ไว้ด้วยจาก iHAVECPU เจอกันใหม่ครั้งหน้า ลาไปก่อน สวัสดีครับ
อยากลื่นอยากไหลอยากโหลดก่อนใคร I have I have I have C P U I have C P U C P U เบอร์หนึ่งต้องมาที่นี่ I have I have ชุดนงชุดน้ำชุดคอมประกอบ I have I have I have อยากเร็วอยากลื่นอยากไหลอยากโหลดก่อนใคร I have I have I have C P U I have C P U
C P U มีทุกรุ่นบริการดีหลักการขายตัดต่อเล่นเกมลื่นปื๊ด